โอเคทุกคนเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปถูกกิจกรรมใหม่กันนะเผื่อใครแบบว่าเออไม่รู้ว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยเออมันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่เราจะไปถึงกิจกรรมใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดกันก่อนซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใส่ไปที่ตรงคอมเมนต์นะโค้ดเนี่ยถ้าเราใส่ไปเนี่ยจะได้มาสองอย่างนะทุกคนเราจะได้เป็นโคมไฟ pumpkin นะแล้วก็อ่าเป็น เป็นอะไรเป็น bomber เหรอเป็น bomber เป็น bomber ของไบเบิลนะทุกคนนี่เป็น bomber ของไบเบิลนะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนี่เป็นโคมไฟสวยๆแล้วก็เราจะได้ของอันใหม่เนี่ยมาสองชิ้นนะถ้าเกิดว่าใครยังเออไม่อยู่ในสล็อตเนี่ยให้พิมพ์ไปตามที่พี่ขึ้นหน้าจอเลยนะมันจะเป็นกระจกกับอ่าเป็นถัง candy ซึ่งของพวกนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีใช้นะกระจกเนี้ยเราสามารถ warp ไปเกาะใหม่ได้แล้วก็ warp ไปที่เกาะมูสวูดได้ด้วยอ่าเดี๋ยวพี่ warp ให้ดู อ่าเห็นไหมพอเรา warp เนี่ยเราก็จะมาที่เกาะใหม่ หรือถ้าก็กด warp อีกรอบเนี่ยมันก็จะกลับไปที่มูสวูดอันนี้แล้วก็คือใช้เดินทางได้สะดวกเลยนะในช่วงนี้ อ่าแล้วก็กด warp ไปเลยซึ่งถังอันนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรพี่ถังอันเนี้ยเราจะเอาไว้หา candy วิธีหา candy เนี่ยมีอยู่ สองสาม วิธีนะทุกคน วิธีที่หนึ่งเนี่ยที่พี่แนะนำเลยก็คือให้เราถือถัง candy เนี่ยไปเคาะตามบ้านที่มีบ้านเลขที่นะทุกคนถ้าบ้านไหนไม่มีเลขที่เนี่ยเราไม่สามารถเคาะได้นะสมมติเรามาจะเราจะไปเคาะบ้านเลขที่สักอันหนึ่งแล้วกัน อ่ะสมมติบ้านนี้นี่เห็นไหมบ้านนี้มีบ้านเลขที่นะให้เราถือถัง candy ก่อนนะทุกคนถ้าเราไม่ถือถัง candy เนี่ยเนี่ยสมมติพี่ไม่ได้ถือใช่ไหมเราจะไม่สามารถเคาะได้นะเห็นไหมเรากดไม่ได้มันบอกว่าคุณต้องถือถัง candy ไว้ก่อนอ่ะพี่ก็ถือไว้ปุ๊บ อ่ะถือไว้แล้วก็กดเคาะได้เลย trick or treat trick or treat แปลว่าหลอกหรือเลี้ยงนะทุกคนนี่ก็จะมีคนเปิดประตูมานะเป็นตัวละครสุ่มนะทุกคน นี่เขาก็จะให้ของเราเวลาเขาให้ของเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่เขาจะให้ปลาหรือว่าให้หิน enchant ใหม่ด้วยนะทุกคนอ่าอันนี้พี่แค่ candy ธรรมดากับอ่าได้ปลาด้วยนะทุกคนนี่พี่ได้ปลาอันใหม่ ถ้าเกิดว่าใครโชคดีก็จะได้หิน enchant นะทุกคนบ้านเนี่ยเราสามารถเคาะได้ทุกๆสิบนาทีนะทุกคนแต่ว่าบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หลังเดียวเห็นไหมมันเคาะได้ทุกๆสิบนาทีแต่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หลังเดียวมันมีประมาณหลายหลังเลยทุกคนเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็ได้เนี่ยบ้านนี้มีบ้านเลขที่แล้วก็เข้าไปเคาะเลย trick or treat อันนี้เป็นใครอันนี้เป็นผู้หญิงนะทุกคน ก็ดูว่าเขาจะให้ของอะไรเรานะอ่ะ trick trick ก็คือแปลว่าเขาหลอกนะทุกคน treat แปลว่าเขาให้เรานะ อ่ะ go read a book อ่านหนังสือให้สนุกล่ะ โอเคเขาให้หนังสือเราเขาไม่ได้ให้หนังสือนะทุกคนเขาแค่พิมพ์ไปอย่างนั้นแหละเขาแค่พูดไปอย่างนั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกอ่ะบ้านนี้มีบ้านเลขที่ไหม อ่ะบ้านนี้ไม่บ้านเลขที่แล้วก็ลองเคาะดูนะ อ่ะไม่มีบ้านเลขที่ก็เคาะได้ด้วย trick or treat โอ้เป็น นางเอกจากเรื่องมาริโอนะทุกคน ขอบคุณครับผม treat อย่ากิน candy มากไปล่ะเขาบอกโอเคได้ครับผมขอบคุณครับ โอเคเราจะได้เป็นปลานะทุกคนนี่เราได้ปลาชนิดใหม่ด้วยนะซึ่งปลาเนี่ยมันจะอยู่ในคอลเลกชันเอ่อปลาจำนวนจำกัดนะทุกคนอยู่อันนี้ Fishing Fight สองนะทุกคนเผื่อใครแบบอยากรู้ว่าเออเราได้ปลาอะไรไปแล้วบ้างนะพี่พี่ก็ได้ปลาประมาณนี้แล้วยังไม่เต็มเลยซึ่ง candy เนี่ยเราสามารถเคาะได้เรื่อยๆทุกคนขอแค่แบบให้ cooldown มันครบสิบนาทีพอแล้วก็มาเคาะมาเคาะมาเคาะอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องถือคุณต้องยืนนิ่งๆก่อนคุณถึงจะเคาะได้นะทุกคนนี่ต้องมายืนตรงหน้าประตูถึงจะเคาะนะถ้าไปยืนตรงอื่นมันจะไม่เคาะให้นะทุกคนอ้าวเราเจอแบทแมนด้วยบ่ทุกคนสวัสดีครับทริคอ่าแบทแมนหลอกเราทุกคน go different ไปไปประตูอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมอ่าโอเคได้ได้ได้แล้วก็วิธีหา candy วิธีที่สองเนี่ยให้เราเอ่อทำการตกปลาแล้วก็เอา quest มาส่งนะ quest เนี่ยหาจากไหนทุกคนเห็น เอ็น พี ซี ที่มันยืนตาม map ไหมทุกคนเนี่ยเนี่ยให้เราทำการคุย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 กับทุกตัวในเกาะทุกคนซึ่ง quest เนี่ยมันมีเยอะมากให้เราเอาปลาในอีเวนต์เนี่ยมาใส่มาใส่มาใส่ทุกคนสมมติอ่าพี่เจ้าปลาอะไรดีสมมตินะสมมตินะสมมติพี่เจ้าปลาแซลมอน spider เนี่ยตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็น quest ที่ง่ายนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครตกได้ปลาแซลมอน spider เนี่ยให้เราเอาไปส่ง quest แมงมุมตรงนู้นนะมันจะมีคนแมงมุมอยู่อ่านั่นนั่นไงทุกคนเห็นไหมมันจะมีคนแมงมุมอยู่ตรงนู้นนะให้เราเอาปลาเนี่ยไปส่งนะอ่ะเดี๋ยวพี่เดินเอาปลาไปส่งก่อนนี่พอเราเอาปลามาส่งเนี่ยเราก็กดคุยไปเลยนี่นี่คือปลาที่คุณต้องการใช่ไหมอ่าใช่ enjoy ไปเลยถ้าเกิดว่าเราเอาปลามาส่งหรือว่าเอา quest มาส่งเนี่ยเราจะได้ candy เป็นจำนวนที่เยอะมากเยอะกว่าตอนที่เราเคาะประตูเคาะประตูเนี่ยเราได้แค่หลักสิบหลักหน่วยแต่เราถ้าทำ quest ส่งเนี่ยเราได้หลักร้อยนะซึ่งพี่แนะนำให้เราเอออ่าน quest ให้ดีๆแต่ quest เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราค่อยมานั่งทำแบบทำสรุปกันว่าเออตัวนี้ใส่ตัวนี้นะตัวนี้ใส่ตัวนี้นะอะไรอย่างนี้นะในไลน์นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วก็วิธีที่สองเนี่ยให้เราเออเอ้ยวิธีที่สามสิส่วนวิธีที่สามเนี่ยให้เรามาเออข้างบ่อทุกคนแบบตรงบ่อตรงไหนก็ได้แบบให้มันเป็นน้ำอ่ะทุกคนมันจะมีท่าเรือหรือว่าตรงไหนก็ได้ให้เราเนี่ยตกไปให้ได้กล่องอันนี้ทุกคนนี่กล่องอันนี้กล่องอันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ candy เหมือนกันนะซึ่งวิธีไอ้กล่องที่เราจะได้ candy แบบเร็วๆเนี่ยพี่แนะนำให้เอาเบ็ดแม่เหล็กเบ็ดแม่เหล็กนี่เบ็ดแม่เหล็กเนี่ยความสามารถของมันก็คือเราจะตกไม่ได้ปลาแต่ว่าเราจะตกได้แต่แต่กล่องอย่างเงี้ยเราจะตกได้แต่กล่องอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ลองโยนไปดูแต่ข้อเสียของมันคือเขย่านานไปหน่อยซึ่งถ้าใครเล่นบนคอมเนี่ยเราสามารถกดบนคีย์บอร์ดได้เป็นแบบตัวขอขวดขอควายเอ้ยขอขวดขอคนนะทุกคนอยู่ใต้ปุ่มลบนะพอเรากดไปเนี่ยมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะให้เรากดคลิกเมาส์ที่เอ่อเขย่าเนี่ยมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เรากด enter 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 ได้เลยอันนี้เป็นเฉพาะของเฉพาะบนคอมนะบนโทรศัพท์พี่ไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้เราก็เขย่าเขย่าไปเลยแบบแบบใครขี้เกียจแบบลากเมาส์เขย่าอะไรเงี้ยเราก็กด enter เขย่าไปเลยอ่าอันนี้เราได้แล้วนะทุกคนนี่เห็นไหมเราได้กล่องมาแล้วอันนี้เราก็มาเยอะกันโอ้หลุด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 ซึบโอเคเราได้กล่องมาแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าเราโชคดีเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ candy ตรงซ้ายล่างเอ้ยตรงขวาล่างนะทุกคนปึ๊บโอเคพี่ไม่ได้ candy พี่ได้เป็นปลาแทนนะทุกคนอ๋ออีกอย่างหนึ่งเวลาเราเข้ามาในที่นี่เนี่ยสกุลเงินมันจะเปลี่ยนทุกคนเวลาเราซื้อของซื้อขายอะไรก็แล้วแต่สกุลเงินมันจะกลายเป็น candy นะทุกคนซึ่งไอ้ candy เนี่ยเราเอาไปทำอะไรเราเอาไปแลกเรือบนเอ้ยเราเอาไปแลกของบนเรือผีสิงนะทุกคนเราเอาไปแลกของบนเรือผีสิงซึ่งเรือผีสิงมันอยู่ตรงไหนเหรอพี่มันจะอยู่ตรงเอ่อตรงฝั่งขวาของเกาะครับผมเอ้ยฝั่ง ฝั่งไหนดีฝั่งขวาของแม่มดครับอ่ะเรามาหาแม่มดก่อนอ่ะแม่มดอยู่ตรงนี้ด้านขวาของแม่มดอยู่ตรงไหนครับตรงนู้นซึ่งเรือเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดตลอดเวลาทุกคนมันจะสุ่มแบบสุ่มเกิดอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยบางทีมันก็จะเกิดตรงนี้ หรือไม่ก็จะไปเกิดตรงบริเวณข้างหน้าเกาะครับผมตรงตรงนู้นเลยฮะเนี่ยบริเวณนี้เลยครับซึ่งบนเรือเนี่ยเราจะมีของต่างๆของกิจกรรมนะซึ่งวิธีซื้อเนี่ยเราต้องเอาเหรียญ candy เนี่ยไปซื้อพี่เลยแนะนำให้เราเอาแบบเออพวกทำทำโครงทำ quest อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ trick or treat ประตูตามบ้านทุกๆสิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็ quest อ่าของแม่มดเนี่ยถามว่าทำยังไงพี่เออเวลาเล่นเป็นสักพักเนี่ยมันจะมีกอบบินเกิดมันจะเป็นตัวหนังสือสีเขียวอยู่ในช่องแชทเนี่ยให้เรามันจะขึ้นว่าเออมันเกิดเกาะไหนเกาะไหนเกาะไหนอะไรเงี้ยให้เราเนี่ยไปคุยกับ กอบบินตัวนั้นมันก็จะให้เราทำ quest แบบกระโดดพันครั้งเดินพันครั้ง move around spirit circle วงกลมกลับไปนี่โอเคอะ
เอ็ม เคเค งั้นรอ
เดินวงกลม fall stood
ใคร
คืออะไรวะ
ใครมีเอา
พี่ต้องหล่นจากที่
บารมีคนดูเลย
เอาง่ายสกายล่า
สูง
อ๋อใช่อ๋อต้องตกจากที่สูงประมาณสิบห้า สิบห้าเมตรทุกคน
ใครมีบ้าง
โอ้ขอบคุณครับที่บอก
ด้วยนะ
draw คืออะไรวะ
เจ็ดหมื่น
จริงจัง
จมน้ำตุย
อยู่นี่มี่พี่อยู่นี่ไปไหน
โอ้โห อันนี้ให้เราจมน้ำมาทุกคนกดรับไปเลย stand still for สามสิบ second ให้ยืนเฉยๆเป็นเวลาสามสิบวิโอเค ถุงอันเนี้ยเอ้ยในโหลอันเนี้ยกดกด R กดใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้ของมันก็จะสุ่มของให้สุ่มเบ็ดสุ่มนู่นสุ่มนี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครโชคดี get ไหมทุกคน แล้วก็แล้วก็แล้วก็มันจะมีเป็นบ่อแบบพิเศษนะทุกคนเป็นแบบบ่อที่มันจะเกิดเฉพาะเกาะแรกเท่านั้นเนี่ยถ้าเรามาเกาะเนี้ยมันจะไม่เกิดนะทุกคนมันจะเป็นบ่ออ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูก็ได้เนี่ยมันจะเป็นบ่ออย่างเงี้ย คือวิธีถ้าเกิดว่าเราไปตกเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้เอ่อตัว ตัวหายากของบ่อนั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็จะสามารถเอาไปส่ง quest ได้นะเดี๋ยวพี่ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านี่ทุกคนเห็นไหมนี่ทุกคนกอบบินเกิดแล้วกอบบินเกิดที่เกาะมัชโกฟแล้วทุกคนเกิดที่ไหนสักที่ในเกาะมัชโกฟนะอ่ะแล้วก็ไปเลยเราก็นั่งเรือที่เร็วที่สุดของเราแล้วทุกคนเรือไหนก็ได้นะผมว่าทุกคนมีเรือที่เร็วอยู่แล้วแหละ ของพี่ก็จะเป็น speed speed boat นี่เร็วดีร้อยแปดสิบ มัชโกฟอยู่ตรงไหนถ้าออกมาจากมูสวูดมันจะอยู่ทางด้านขวาขวาครับผมขวาขวาล่างๆนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะอ่านี่ขวาขวาล่างๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเลยโอเคทุกคนพอเรามาถึงที่เกาะแล้วเนี่ยอ่าเราก็ลองเดินเดินดูนะว่าเจ้ากอบบินเนี่ยมันจะแอบอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งในเกาะนะแล้วก็เดินหาเลยอ๋อทุกคนถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเนี่ยมันจะมีกรอบๆแบบ วงวงเจ้ากอบบินไว้อยู่นะเออจะได้มองง่ายนิดนึงอะไรอย่างงี้โอเคฉลามวาฬมาเราไม่สนใจนะทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับกอบบินเลยว่าเขาจะให้เราทำอะไร ไหนกอบบินทำอะไรเอ่ยอุ้ยมีของขายด้วยเหรอ ผมขอ first person ก่อนนะอ๋อไม่ใช่ของขายทุกคนเอาไปเอาเราคุยกับกอบบิน อ่าโอเคฉันแกฉันเจอแกแล้ว ให้เรา jump from high peak ให้เราจะกระโดดจากที่สูงหนึ่งครั้งเหรอ ให้เรากระโดดจากที่สูงหนึ่งครั้งอ่ะโอเคทุกคนเนี่ยพอเรากระโดดจากที่สูงหนึ่งครั้งได้แล้วเนี่ยอ๋อโอเคอันนี้นับว่าสูงกันเหรอโอเคพอเราจะกระโดดจากที่สูงได้หนึ่งครั้งเนี่ยให้เรามาคุยกับมันอีกรอบนะปึ๊บเพื่อที่เราเนี่ยจะรับ quest นะ อ่ะฉัน ฉันสำเร็จ quest ของแกแล้ว ฮะ did you think that โอเคทุกคนพอเราทำได้เนี่ยเราก็กลับไปที่เอ่อเกาะเมื่อกี้นะเกาะใหม่เลยเราใช้กระจกวาร์ปไปเลย นี่แล้วเราก็เอาถุงเนี่ยมาให้แม่มดนะทุกคนนี่กดใส่ไปเลยฟึบพอเราใส่ไปเนี่ยเราก็จะได้ candy นะทุกคนแล้วก็ได้เอ่อ eyeball bubble อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะทุกคน eyeball bubble คือผมผมขอลองหาดูก่อนอ๋อทุกคน eyeball bubble ก็คือดวงตาทุกคนเป็นเอ่อเป็นเหยื่อปลอมดวงตาทุกคนเดี๋ยวพี่ไปลองตกดูก่อนว่าเผื่อมีเสียงเอฟเฟกต์หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเป็นของกิจกรรมนะทุกคน ไม่มีเสียงนะทุกคนไม่มีเสียงนะเป็นแบบเท่ๆสวยๆทุกคนเป็นของจากกิจกรรมนะเท่ดีฮะโอเคเราได้กล่องอะไรเดี๋ยวซิเราได้ candy ไหม โอเคทุกคนนี่นะถ้าเกิดว่าเราโชคดีเราจะได้สิบ candy นะทุกคนก็คือเป็นการฟาร์ม candy อีกแบบหนึ่งเป็นในตัวนะทุกคนอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทันกิจกรรมร้านค้าจำกัดเมื่อวานเนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะได้เอ่อซื้อเจ้าหมาน้อยมาเล่นนะนะวิธีเล่นเล่นกับมันยังไงเออแหละเราจะมีปุ่มใช่ป่ะแล้วก็โยนกระดูกไปแล้วมันจะไปข้ามมาให้เราเราโยนไปตรงไหนมันก็จะข้ามมาให้เรานะทุกคน เห็นป่ะน่ารักปะ อ้าวอยู่สงบนิ่งอ่านี่ไงข้ามมาแล้วเห็นปะ นี่เราเราโยนลงน้ำก็ได้นะทุกคนวิว เห็นปะมันก็จะไปข้ามมาทุกคนนี่กระดูกก็จะอยู่ที่มือเรานะเห็นไหมน่ารักปะแล้วมันก็จะขึ้นมาหาเรานะทุกคน อยู่ไหนอะอ้าว โอเคไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราโยนอีกรอบก็ได้เดี๋ยวเพื่อนมันจะขึ้นมาวิวอ้าวโอเคทุกคนหมามันจมน้ำตายไปแล้วอ่ะถึงอีกรอบเอาทุกคนหมามันจมน้ำตายไปแล้วอ๋อนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิว เป็นแล้วก็จะมีสปริงเกอร์ด้วยนะทุกคนนี่เป็นฮาโลวีนสปริงเกอร์นะปักในน้ำแล้วก็มีสิทธิ์จะได้ของดีในน้ำอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยก็คือเป็นอะไรที่เท่มากถ้าเกิดว่าใครแบบทันซื้อเมื่อวานนะแล้วแบบใครมีเงินเยอะอะไรเงี้ยพี่ก็ซื้อมาได้แค่นี้แหละแต่ก็สนุกดีเจ้าหมาน้อยไปเลยวู้ อ๋อทุกคนเราสามารถเอา kelp pie เนี่ยมาให้คนนี้ได้นะทุกคน เนี่ย kelp pie ให้ผู้หญิงสีม่วงคนนี้นะ พอเราให้เนี่ยเราจะได้มาห้าร้อยห้าสิบห้า candy นะเอ้ยห้าร้อยห้าสิบ candy นะทุกคนดีมากๆเลยแล้วเราสามารถรับ quest ได้อีกไหมอ่ะหรือว่าเรา quest ได้แค่รอบเดียว อ๋อช่วยได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคน quest เนี่ยเราทำได้แค่ครั้งเดียวนะอะไรพี่กำลังพยายามดู quest ให้นะว่ามันทำยังไงนะ อันนี้เราเอา quest เอ่อฟักทองธรรมดาเนี่ยมาให้คนนี้ อันไหนอันไหนไปได้พี่ไปก่อนนะทุกคน ฟึบ ใช่ไหมอ่าใช่เรามาเราได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบ candy นะทุกคนเย้ อ๋อนี่ไงทุกคน edit อ๋อผมเจอทุกคน edit คือหุ่นไล่กาตรงนี้ทุกคน โอเคแล้วก็เอาหุ่นไล่กาเนี่ยมาส่งให้ edit นะทุกคน โอ้เดินหาตั้งนาน โอเคเราได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบ candy นะทุกคนตอนนี้พี่ก็มีอยู่สองพันสี่ร้อย candy แล้ว โอเคทุกคนไปเล่นวนมาสักพักแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูก็ได้ว่าเรือเป็นไงเนี่ยเรือมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือคลิปในร้านนะทุกคน นั่นแหละพี่เลื่อนวนมาสักพักแล้วเรือมันไม่เจอสักทีเรือมันจะเป็นแบบว่าเออจะมีของให้แลกต่างๆนะของมันก็จะรีไปตามเรืออะไรเงี้ยแบบบางเรือก็จะมีเบ็ดบางเรือก็ไม่มีเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยบางเรือก็มีหัว rotten บางเรือก็ไม่มีหัว rotten อะไรเงี้ยแต่ว่าของทุกอย่างทั้งปวงเนี่ยก็คือเอา candy ไปแลกนะทุกคนเนี่ยพวก candy เนี่ยเราจะมาซื้อของบนเรือได้เลยเห็นบ้างพวกสกุลเงิน candy เนี่ย มันใช้ได้แค่เฉพาะเกาะนี้นะแล้วก็ไปใช้เกาะอื่นไม่ได้ แล้วก็สกุลเงินเกาะธรรมดาก็ใช้จากเกาะนี้ไม่ได้เช่นกันเห็นป่ะเราต้องฟาร์ม candy แล้วก็เอามาซื้อนะ คือบางทีของมันจะรีไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยสมมติของมันมาแบบนี้เรือครั้งต่อไปอาจจะมาแบบเบ็ดสองเบ็ดสองหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นแบบโทเทมอะไรก็ว่าไปนะทุกคนอ่านี่ทุกคนเห็นป่ะเนี่ยพอเรือรีเนี่ยของก็จะเป็นใหม่ทุกคนตอนแรกมันเป็นหน้ากากอันนี้เป็น เอ่อเป็น relic เป็นหินนะทุกคนแล้วก็เป็นอ๋อนี่หินคนเป็นหิน
ผม
up นะทุกคนนี่เป็นหิน enchant นะอันนี้ซองสองพันนี้ใช้สองพันห้าเป็นหิน enchant นะทุกคนแล้วก็มี หม้อแม่มดด้วย ผมไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะหม้อแม่มดเอาเอาเอาเป็นเรือเหรอมันคือเอาไว้ขี่เหรอ น่าจะอย่างนั้นนะทุกคน อันนี้คือเรือมันรีมาใหม่นะ
ไม่รู้อะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายเล็กๆน้อยๆนะทุกคน อันนี้ Easter egg สำหรับพี่ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือว่าใครเจอแบบพี่หรือยังนะ ให้เรามาเรือนี้ด้วยทุกคน แล้วก็กดที่อันนี้เราจะกลายเป็นตัวเขียวทุกคนพอเราเป็นตัวเขียวปุ๊บเรากระโดดได้สูง นี่ Easter egg เล็กๆน้อยๆนี่คือเราเป็นผีทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้จะเป็นนานขนาดนั้นทุกคนมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะอ่ะเห็นปะแล้วก็หายไปแล้วนั่นแหละทุกคนสรุปกิจกรรมฮาโลวีนคร่าวๆก็มีแค่นี้แหละทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยหรือว่าไม่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยเด้อแล้วก็พี่มีไลน์ช่วงหัวค่ำด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูพี่ได้นะที่ทาง TikTok 9Maeo เลยแอปแดงพี่ไม่ค่อยลงพี่ดูแต่ทาง TikTok พี่ลงแต่ทางแอปดำอย่างเดียวบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยเด้อ Thank you for watching สวัสดีครับ